แล้วอำเภอปากชมเนี่ยพี่น้อง ปากชมแล้วนี่นะ ปากชมแล้วนี่นะ อำเภอเขาเจ้าแล้วนี่นะ จักหน่อยก็สิฮอดสี่แยกปากชม บรรยากาศตัวอำเภอก็เป็นทางนี้ละพี่น้อง <laughs> คุณนะ เป็นอำเภอที่เงียบสงบเด้ค่อยว่านะ ถ้าผู้ใดมักสงบมาอยู่ปากชมนี้ ดีเด้ บรรยากาศก็ดีพร้อม นี่คือตัวอำเภอครับ ตัวอำเภอ นี่แหละ ไม่วุ่นวายครับผม
คูปองใช่ไหมลูก เขาสแกนเลยใช่ไหม
ทางหน้าก็เป็นสี่แยกปากชม
เอาเหรอ เหมือนเดิม
เลี้ยวขวาก็จะไปซอดห้วยบ่อซืน ห้วยพิสัย ไปซอดเสียงกลม เลี้ยวขวานะ แล้วก็ไปซอดบ้านธาตุ ถ้าเฮามาจากบ้านธาตุก็มาซอดหม่องนี้ล่ะพี่น้อง
พี่ฝ้ายไปสอนทวีพันธ์
ตรงไปเป็นหนองคาย เลี้ยวซ้ายโตนแม่น้ำโขง เลี้ยวขวาไปเสียงกลม ห้วยพิสัย ห้วยบ่อซืน แม่นบ่ ข้อยว่าถืกบ่ เสียงกลมเนาะ โอ้ย ข้อยเว้าผิด เสียงกลม สะพานข้ามแม่น้ำชม เนี่ยพี่น้อง น้ำไหลลงนี่ สวยงามพระราม 8 เขาวิวเพิ่นงามๆ ก็ โรงเรียนชุมชนบ้านปากชม สิมืดแล้วพี่น้อง ด้านซ้ายมือก็จะเป็นตลาดปากชม
ตลาดปลา ตลาดปลา
ตลาดปากชมพี่น้อง ด้านขวามือก็สิเป็นอำเภอ ด้านซ้ายมือก็สิเป็นลานพญานาค อนันตรนาคาธิบดี โอ้ ชมวิวงามจริง วันที่ 4 ที่ 5 นี่เด้อ งานลอยกระทงปากชมอะ สวยงามพระราม 8 พี่น้องเอ๋ย ฝนบ่ตกแล้ว โอ้ วิวงามจัง วิวงามจังพุ้นนะ วิวงามมากเลย สวยงามมากเลย น้ำโขงหม่องนี้นะงามจังพี่น้อง ออกจากปากชมมา คนสิไปปากมังปะเนี่ย จักกิโลว่าปากมัง จากปากชมไปปากมังนี่ฮะ เราชมบรรยากาศฝั่งโขง โอ้ย เสียดายต้นไม้บังไปเลย ตัดถิ่มเบิดซะเนาะ ลาดยางเปลี่ยนเติร์ดๆ รถนี่นะ เห็นวิวน้ำโขงงามๆ
แล้วค่อยมาเจ้าของน้อยจะเขียนมาในลูกน้อยนะ
โอ้ย มาสู่ค่อยฟังเดี๋ยวนี้
เนียมแล้วเนาะพี่น้อง ฮอดปากเนียมแล้วบัดเนี้ย ปานใดสิฮอดปากมังละ บอกค่อยแน่เด้อ บอกค่อยแน่เด้อ <laughs> จำทางบ่ได้แล้ว ปากเนียมครับ ปากเนียม ปู้ แสดงบ้านนี้บ้านใหญ่เนาะ คนหลายหลังคาเฮือนจังกว่า บ้านหลังหลายหลังจังกว่า ปากเนียมพี่น้อง งานหยังน้อนี่นะ จะส่องดูก่อนนะ งานอะไร เอ๊ะ งานอิหยังบะ งานแต่งงานเหรอ ปากเนียม แต่เราจะไปปากหมั่งพี่น้องเอ๋ย มันมีมั่งนะ มีมั่ง มีองค์นะ มีขวง มีมั่ง